เยอะนะเด็กคืนนี้
โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ
โอ้โหถ่ายเยอะโอ้
หลงฟาดเรียบ channel relax ครับวันนี้ relax งานเกี่ยวข้าวก็น้อยนะครับตอนนี้ก็ ว่างๆครับนี่ เมนูบ้านๆเลย
แต่ไอ้นี่มันพากหนังมันด้วย
เตรียมครับเตรียมกับแก้ม
ในเฟซแม่งกับภาคอยู่คนเดียวอ่ะ
เตาถ่านในข้างนอกครับบรรยากาศก็ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
โป้งมา โป้งมาแล้วมีดมี
หลงต้องเอาโชว์อีกกลมหนึ่งมั้ง
หืม
ต้องโชว์ในถังด้วยดิ
<laughs>
ในถังอะในถังอะเปิดถังโชว์เลย เออโห
ก็หลังจาก บางคนก็ทำนานะครับบางคนก็ฉีดยาบางคนก็กลับจากเกี่ยวข้าวก็นี่เลยครับ ก็ช่วงรีแลกซ์ครับ ชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะครับฟาดเรียบเอาทุกอย่างนะครับ นี่ก็พ่อครัวประจำซุ้ม
เอาโทรศัพท์ไหนกู
ปลาไหลสองตัวนะครับ
เฮ้ยใครโทรมาไอ้โมวะ
เดี๋ยว
อัดแน่อะ
ติดตามตอนต่อไป
แป๊บเดียวละฐานอ่ะ
มีอยู่สองตัวนะครับ
สามสาม
สามอ่ะ
หนังไม่เอาอะ
เอาดิ
ใส่ด้วยอะ
เออแกงใส่หมดอ่ะตัวเนี้ยให้เอามังใส่ดิแล้วก็เอา
มีอะไรมัน
หางอะตัวดีเลย
ตัวพอแล้วหัวหางไม่ต้องหั่นนู่นน่ะ มังใส่จะได้ตัวนี้หัวต้องผ่าด้วยตัวเนี้ย
โอ้สูงมากถึงบอกว่าเนี่ย
โซดาแม่งเลยไม่ได้กระดูกกระดูก
ถึงถึง น้ำใส่ทีพริกแกงเลยอ่ะ
น็อกโซดาแม่งเลยเล่นเป็นกระดูกกระดูก
ใส่น้ำเททิ้งก่อน ใส่ต้นต้นเดียวพอ
เรียบร้อยครับลงกระทะเรียบร้อย นี่มี ไม่มีอะไรดับกลิ่นเลยใช่ไหม ไม่มีแอลกอฮอล์เลยใช่ไหม
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วใช่ไหม
อืม
ต้องมีแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับ เนี่ยเตาว่ามันสูงไหมนะ
ไม่สูงครับนี่มันเดือดอยู่แล้วนะ
มันต้องแบบ ควันท่วมอะไรเงี้ย แต่ก็เดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้ว เฮ้ยมึงเอาเขียงไว้ไหนวะ
ต้องซอยด้วยใส่แม่งทั้งใบอ่ะ
ถอยหน่อยเดี๋ยวเคลียร์ทิ้งกันอีก <laughs>
หั่นหยาบหั่นหยาบ แหม ฐานก็เนาะจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่
ความบึบมันยังกินเลย เนาะโอ้โหดูหั่นโคตรหยาบเลยอะ
เอ้ยหั่นแบบนี้แหละแหม
ใบมะกรูดมันต้องเล็ก
มีดมันมีนี้ มีดไม่คมเลย
ง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากมากมาย ใส่ไป
ไอ้มึงกลัวไปหาเต้นแบบนี้ที่เยาวราชบ้างเหรอไอ้สัตว์
มะเขือสักโลนะ ปลาไหลมันน้อยเกิน
ไปเปิดเต้นบ้างเหรอ
ใส่พริกแกงยังไง
ยัง
ใส่พริกแกงทีหลังอ่ะ
เออลวนก่อน
แมวกูเอาหมดนะ หนูตักไปให้
ลวนหน่อย
อ๋อนี่รวนดับกลิ่นก่อนนะ
เดี๋ยว ขากลับแวะเข้าไปเอานะ เอาอะไร เนี่ย
เออ
ทำแล้วเลยนะ เขาทำกูโทรไปทำแล้ว
สูตรที่นี่นะครับภาคกลาง
เดี๋ยวกูกลับก่อนไม่บอก ไข่ปลาดีวะ ไข่ปลาย ำไข่ปลา
แล้วแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ถนัด
เลียวเซียวเลยเหรอ
นะครับภายในซุ้มก็ประมาณนี้นะครับจะซุ้มนี้เขาก็จะทุกเย็นเลย
กูจะดูไหม
ซุ้มนี้ก็
เหี้ย
รับจ้างหว่านหว่านปุ๋ยฉีดยานะครับ
เข้าไปดูโปรไฟล์ด้วยเหรอ
จะเป็นทีมงานของเขาเลย
มันโปรไฟล์ผัวมัน
ผมก็หลงมาวันนี้วันเดียวครับ
ก็ผัวมันลงอ่ะ
อ๋อนี่ลวนลวนแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็
ตังไปเอาร้อยร้อยสิบ
มาใส่คราวนี้ก็มาผัดพริกแกง
มึงไปทำอะไรอยู่ฮะ
มึงไปดูตามึงไปดูตาแดงบัญชีกูแม่งโว้ย
โอ้
เฮ้ยเว้ยผักไอ้ กูอยากจะนี่เหรอ
เยอะไปเปล่าพริกแกง
ดูแม่งเลย
โอ้ยเยอะเหรอโอ้โห
ไม่ดูหรอก
กูมีหวยตาแดงบัญชีกู
ตังเศษเหรียญเหรอ
หวยไม่เหลือน้อยค่ะมึงดูกู
แกงไม่เผ็ด
ห้าสิบบาทอะหวย
นี่
เจ๊งเอาอะไร
โดนแก๊งคอเซนเตอร์แล้วไอ้เหี้ย
เออ
แต่ไม่แรงย่องกัน
เออวางแม่งแบบนั้นนะ
ควาย
มึงโดนคอเซนเตอร์แล้ว
โอ้ยเขาโดนเดือด
ตังก็ไม่ได้นะ
เออแล้วไวเร็วดิ
เหลือกับมึงไง
เออ
โดน
กูหวะ
ควยกูยังเหลือ
เดือดเลย
อันนี้สูงไปเนี่ย
สามบาทเลยไอ้เหี้ย นี่ก็บอกไปทาง
เออเห็นป่ะแป๊บเดียวเดือดแล้ว
อะไรนะ ตังค์ไม่ได้ซื้อไป
เฮ้ยแต่เดี๋ยววันนี้มันก็มาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่เรา
ข้าวเบา
เออเข้าบอ
แปดห้าซื้อมา
ก็ไม่ลงแปดน้ำ
ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า
เออไม่เคยเห็น
งานงานเกี่ยวนะครับ
ลงข้าวเบานะสวย
ทางบ้านผมนี่หมดจะหมดทุ่งแล้วนะครับเหลือก็ไม่กี่เจ้านะ ก็ กำลังเริ่มหว่านนะครับ บางเจ้าก็เริ่มหว่านแล้วนะครับบางบางเจ้าก็
ไว้หนวดแมวเจออะไรตายเจอหนูซื้อยาทาเลย
ได้ไปมาประมาณเดือนแล้วนะครับบางเจ้าก็ทิ้งไว้นาลุ่มๆก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่
ได้ เป็น
แต่น้ำไม่ท่วมนะครับปีนี้น้ำน้อย นี่อย่างเจ้านี้ก็ นี่ พ่อครัวนี่ก็ วิทน้ำเพิ่งจะขึ้นมานะครับ <laughs> หวานแล้วโดนน้ำตลอด
ทำหน้าอย่างเงี้ย
ไอ้คนบางแสนเราเนี่ยมีงานหรอก ขายประมาณนี้ แปดพัน
ใส่ข้าวอะไรจวบชุดนี้
เอาก็ซื้อน้ำมันมาบอก
เก้าห้า
เก้าห้า
ถ้ามันบอกแพงอ่ะ
เก้าห้าข้าวกี่เดือน
ร้อยห้าวัน
ร้อยห้าวัน
ตัดเลยมันตัดหมดทุกคันเลย
สามเดือน
เดือน
สามเดือนนิดๆกว่าจะเกี่ยวได้ก็สี่เดือนมั้ง
ตัดก็ง่ายๆตัด เพราะมันจะกินเลยมันเข้า
เอาไปรอบเดียว
ก็วัดดวงกันครับถ้าฝนไม่มาก็
ถ้าเกิดตัด เนี่ยต้องตัด
พอได้กินนะครับ
เพราะมันจะสองรอบ
อย่างหน้าบ้านแปลงหน้าบ้านนี่ก็ทำสองรอบนะครับมืดๆนี่
เพราะมันไอ้เนี่ยไป
นี่อาจจะมองไม่เห็นนะ
สบายเพราะน้ำมัน
แน่ข้างล่าง
มัน
พอหว่านไปแล้วก็ฝนตก
น้ำมันอยู่ในซอยวันน้ำมันอยู่ในซอยเลย
ตกตลอดเลยนะครับต้องไถบางเจ้าก็สองรอบนะครับ
ใช่ป่ะ
เออตัดหมด
ต้องทำใหม่นะครับ
บอกได้กี่จานเดียว มีกี่คันวะ คันยาว
กับแปลงนั้นมีกี่อันน่ะสี่อัน
เอาละมั้งใส่ได้แล้วมั้ง
สี่อันกับสี่คันป่ะ
สี่คัน
กับสี่คันกับไปสี่คน
แล้วตัดถนนน่ะตัดหมดอ่ะ
คนละคันน่ะแล้วคันน้ำมันใช้นิดเดียวเอง
ฉุนปึ๊ก
เออ
แล้วไปรอบเดียวเอง
เออเออ
ตัดลงไปเลย
เออ ไม่ได้ไป
ถ้ามีเครื่องแล้วเหรอ
นี่ครับชีวิตบ้านครับอยากกินอะไรก็ได้กินนะครับ
โอ้ไปบอกเลยแต่ยาก เช้าไม่ไป
เดินลงไปกลางทุ่งนาแป๊บเดียวครับ
ไม่ไปก็ได้โอ้โหไปด้วย
กุ้งหอยปูปลานะครับ
ไปก็ได้
พร้อม
หวานข้าวเสร็จ
เติมน้ำอีกหน่อย แห้งไป พอดีน้ำแห้งก็สุกพอดีนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ
แก้ตัวเลย ทำอะไรเนี่ยนะ
รอ ปลาใส่เหรอ
ยังยังเดี๋ยวชิมก่อนเนี่ย
ใส่แล้วอ่ะผงนัว
มันชอบทำ
ไม่ทันเห็นเลย ตอนแรกเต็มกระปุกอ่ะเหลือก้นกระปุกเอง
โอ้โห เหลือหมดเลย
<laughs> ใช่ไหมโก มาเกือบเต็มกระปุกแล้ว เออ เนี่ย เกือบเต็มกระปุกมั้งแค่นี้เนี่ยฮะเผลอแป๊บเดียวเองเหลือแค่เหลือแค่นี้เองอ่ะ
เมื่อวันนี้เนี่ย
นี่
ไม่รู้เลย
ตอนแรกเหลือแค่เนี้ย
ถ้าใส่หมดหวานเจี๊ยบ
เออ จริงหรือเปล่า
ได้สี่เส้นแบบเส้นหนก
ใส่หมดหวานเจี๊ยบ
ยอด เสร็จแล้วนะครับ
กะเพราน้อย
กะเพราตาม
อืม
ไม่มีอะไรมากมายครับมีแค่กะเพรากับใบมะกรูดนะครับ พวกชงกระชายไม่ต้องใส่ เอาแค่นี้พอ
เรียบร้อย
เสร็จ ไปใส่จาน
อืม
ก็บอกว่าวันนี้วันอาทิตย์
จานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยจานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อยไม่อยู่จานเนี้ย
น่าจะน่าจะไว้กินนะ
แหมตักมัน
เดี๋ยวกลับบ้าน
ทำไมในกระทะมีแต่เนื้อทำไมในถ้วยมีแต่สมุนไพรอ่ะ
เดี๋ยวตักใหม่เดี๋ยวตักใหม่
เหมือนทำไม
เอา
อืม
ขาชิมขาชิม
ยิ่งเลยเหรอ
จะตะไคร้
เอา
โอ้ร้อนๆเลยเนี่ย
ลองลองชิมให้ดูหน่อย
ร้อนๆเลยเนี่ย เป่านะ
โอ้ยมันพรีเซนเตอร์ดิ
เดี๋ยวหาว่าของปลอม
เสียดาย ฐานเว้ย
โอ้โห
ตังค์มาดิไปซื้อลูกชิ้นมาย่างนะพี่จวบ เอาตังค์มาดิไปซื้อลูกชิ้นมาย่าง
อืมสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นไง
สุดยอดครับ
ร้านจะติ๋มเหรอ
นี่ครับ ข้าวไหมข้าวร้อนๆไหม
อืม
อาหารป่า
ถูกพริกแกงหมดยัง เอาพริกแกงออก
ทิ้งไปแล้วมั้งเหรอ
ถุงอะไร
ทำไมอ่ะเผ็ด
เอา
เผ็ดเหรอ
คือเอาถุงพริกแกงออก
อืม
เอาถุงเอาถุงไงเอาแต่พริกแกงออก
นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้
วันสบายๆครับรีแลกซ์
หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน
พรุ่งนี้เช้าก็ พรุ่งนี้เช้าก็ลุยงานกันต่อ นี่ ทีมงานนี้ก็ฉีดยานะครับฉีดยาหว่านปุ๋ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ